อยากทำนาง่ายๆต้องเข้าใจเรื่องอุณหภูมิสวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมช่องจ่ามนตรีเพื่อนซี้เกษตรกรรุ่นใหม่อยากมีส่วนช่วยเกษตรกรไทยและเป็นกำลังใจให้กับคนใหม่อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็มาพบกับผม วันนี้จะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องการทำนาง่ายๆต้อง เข้าใจเรื่องอุณหภูมิหรือว่าแสงแดดหรือว่าความร้อนความหนาวความเย็นต่างๆนะครับเพื่อนๆอุณหภูมิเนี่ยก็มี ส่วนสำคัญอย่างยิ่ง ไม่แพ้ กับดินหรือว่าน้ำหรือว่าลมนะครับเพื่อนๆอุณหภูมิเนี่ย สามารถเป็นตัวกำหนดรสชาติความอร่อยได้ด้วยนะครับเพื่อนๆอย่างเช่นพื้นที่บริเวณแถวนี้ของผมเนี่ย ในจังหวัดอำนาจเจริญเป็นดินแดนแห่งเมืองตะวันอ้อมข้าว เมืองตะวันอ้อมข้าวคือยังไงก็คือ แสงตะวัน ขึ้นไปข้างบนแล้วก็ ในห้วงฤดูหนาวก็จะเป็นอ้อมข้าวขึ้นมา อ้อมข้าวมาทำให้ ข้าวนี่ได้รับแสงแดด ได้รับ แดดใน ทุกๆด้าน คือเมล็ดข้าวหนึ่งเมล็ดเนี่ยครับก็ได้รับแสงแดดในทุกด้านเพราะว่ามันอ้อมมาอย่างเงี้ยอ้อมเม็ดข้าวมาอย่างเงี้ย อันนี้ก็ทำให้เป็นสิ่งหนึ่งที่กำหนดรสชาติความอร่อยด้วยนะครับเพื่อนๆทำให้ข้าวแถวนี้มีความอร่อยแล้วก็มีชื่อเสียงในด้านความอร่อยเป็นอย่างมากนะครับเพื่อนๆ ทีนี้ อยากจะพูดให้เพื่อนๆฟังว่าอุณหภูมิ มีส่วน เกี่ยวข้องกับข้าวยังไงบ้างทำไมต้องรู้ด้วยก็เพราะว่าอุณหภูมิเนี่ย เวลา อุณหภูมิมีความร้อนมากเกินไป ก็จะทำให้ต้นข้าวคายน้ำเร็วขึ้นก็จะทำให้ต้นข้าวเหี่ยวแห้งนะครับเพื่อนๆอุณหภูมิหนาวเกินไปก็จะทำให้ข้าว ไม่เจริญเติบโต งอกงาม นะครับ ในช่วงฤดูการทำนาในช่วงเริ่มต้นเนี่ยอุณหภูมิ จะมีความร้อนอบอ้าวนิดหนึ่งแล้วก็มีความอ้าวครึ้มฟ้าครึ้มฝน ทำให้เกิดฝนตก อุณหภูมิแบบนี้ข้าว จะชอบในการเจริญเติบโตในการ พึ่งเกิดแล้วก็ในการแตกหน่อ ดินเนี่ยนะครับเพื่อนๆ ดินถ้ามีความร้อน พอประมาณ เวลาปลูกข้าวเนี่ยข้าวจะเกิดได้ดีนะครับเวลาหว่านข้าวหว่านอะไรเนี่ย เขาเรียกว่าดินยังร้อนอยู่จะทำให้เกิดข้าว ได้ดีข้าวจะเกิดดีเวลาหว่านเนี่ยนะครับแต่ถ้าดินเย็นเสร็จแล้วข้าวก็ไม่ค่อยเกิดนะครับหว่านข้าวไปแล้วก็จะเสียหายต้องใช้ดำอย่างเดียว นะครับ ก็คือ แล้วก็อากาศ อุณหภูมิเนี่ยเวลาอุณหภูมิ เย็นพอประมาณเนี่ยก็จะทำให้ข้าวเกิดการ ถ่ายเทอากาศได้ดีคือ อุณหภูมิพอดีก็มีส่วนทำให้ข้าวมีความเจริญเติบโตได้ดีก็คือ ต้องอยู่ในบริเวณพื้นที่อุณหภูมิในแถบประเทศไทยนะครับ ประเทศไทยเนี่ยเหมาะแก่การ ทำนาอย่างมากทำให้ข้าวของประเทศไทยเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งของโลกในเรื่องรสชาติความอร่อย ไม่ใช่ว่าในปริมาณนะครับเพราะว่าประเทศไทยก็ไม่ได้พื้นที่ใหญ่โตอะไรประมาณมากมายขนาดนั้นแต่ว่ารสชาติข้าวของไทยเนี่ยมันเป็นอันดับหนึ่ง ของทุกประเทศมาหลายปีแล้วครับแล้วก็ข้าวไทยเนี่ย มันมีรสชาติแพงก็เพราะว่ามันมีราคาที่แพงก็เพราะว่ามันมีรสชาติอร่อยก็เนื่องด้วยมันมีอุณหภูมิเป็นจำกัดเพราะว่าประเทศไทยอยู่ใกล้เขตศูนย์สูตรของโลก แล้วก็ อุณหภูมิ ประมาณนี้ ทำให้มีฝนตกชุกชุมนะครับเพื่อนๆ ก็คือฝนตกในปริมาณที่พอเหมาะพอดีในอุณหภูมิเนี่ย มันมีความสำคัญในการ กำหนดปริมาณฝนด้วยนะครับ ถ้า อย่างอากาศหนาวกับอากาศร้อนเจอกันก็จะทำให้เกิดลมแล้วก็จะทำให้เกิดพายุฝนอย่างนี้นะครับเพื่อนๆก็คงเป็นที่เข้าใจกันดีอยู่แล้ว อุณหภูมิในประเทศไทยจึงเหมาะแก่การปลูกข้าวเป็นอย่างมากแล้วก็ปลูก ไม้ชนิดอื่นๆได้เป็นอย่างดีนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ การปลูกข้าวเนี่ย ก็ ต้องเข้าใจอยู่แล้วล่ะครับว่า ข้าวเนี่ย เจริญเติบโตได้ดีในอุณหภูมิประเทศไทยฉะนั้นเราปลูกที่ไหนในประเทศไทยก็ดีหมดแหละครับ แต่ว่าถ้าปลูกประเทศนอกนี่ก็อาจจะมีปัญหาแถวเมืองหนาวมีปัญหาแน่นอนแล้วก็ข้าวเนี่ยเมื่อปลูก ในฤดู ร้อน ต่อพ่วงกับฤดูฝนนะครับมันก็จะอากาศเริ่มร้อนแล้วก็เวลาฤดูในเวลาเก็บเกี่ยว ก็ห่วงเดือนประมาณพฤศจิกายนนะครับเพื่อนๆ ช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ก็จะเกิดลมหนาวเข้ามา จะเข้าสู่ห้วงฤดูหนาว นั่นแหละครับเพื่อนๆ ห้วงฤดูหนาวนั้น จะทำให้ข้าว เริ่มถอดรวงออกมา นี่คือการ ถอดรวง ตามอุณหภูมิด้วยนะครับเพื่อนๆอุณหภูมิมีผลต่อการถอดรวงของข้าวในฤดูหนาว พอ เจออากาศหนาวๆหน่อยเจอ อากาศเย็นๆเยอะหน่อยข้าวมันก็จะเริ่มถอดรวงขึ้นมา ข้าวเนี่ย มันจะถอดรวงมาจากด้านเหนือลงมาทางด้านใต้นะครับเพราะว่าลมมาจากด้านเหนือ ถ้าแถวภาคอีสานแถวนี้ข้าวมันก็จะเริ่มออกรวงตั้งแต่แถวทางประเทศลาวมานะครับเพราะว่า ลมหนาวมันจะพัดมาจากทางประเทศลาวจากทาง ภาคเหนืออะไรอย่างเงี้ยนะครับลมหนาวเข้ามาข้าวมันก็จะเริ่มสุกขึ้นมานะครับเพื่อนๆถ้าลมหนาวยังไม่มาข้าวมันก็ยังไม่สุก เพราะฉะนั้นก็ต้องเข้าใจว่าเมื่อมีลมหนาวเข้ามา มันเป็นการกำหนดอุณหภูมิด้วยนะครับ โดยวิถีธรรมชาติ ข้าวมันก็จะเริ่มออกรวงแล้วก็ มันก็จะเริ่มแก่แล้วก็ มันก็จะเริ่มเก็บเกี่ยวผลผลิตได้นั่นคือ ฤดูกาลแล้วก็ความหนาวเนี่ย ในเมื่ออุณหภูมิมันมาความหนาวมันก็เป็นห่วงที่เหมาะแก่การเก็บเกี่ยวผลผลิตของข้าวนะครับเพราะว่า ในการเก็บเกี่ยวผลผลิตของข้าวในฤดูหนาวเนี่ยมันก็เป็นฤดูที่อากาศพอดีนะครับอากาศเย็นสบายอากาศเริ่มแห้ง ในเมื่ออากาศหนาวมันก็จะมาควบคู่กับอากาศแห้งทีนี้มันแห้งอากาศแห้งมันดียังไงก็คือมันก็จะช่วยดูดซึมน้ำที่อยู่ตามไร่นาของเรานะครับเพราะว่าข้าวในฤดูการเก็บเกี่ยวก็ไม่ต้องการน้ำนะครับเพราะว่า ถ้ามันโตข้าวออกรวงโตเต็มที่เสร็จแล้ว มันก็จะไม่ต้องการน้ำแล้วก็ต้องระบายน้ำออกหรือว่า ลมหนาวเนี่ยครับ ความหนาวอากาศเย็นเนี่ยก็มีส่วนช่วยในการ ดูดน้ำออกจากแปลงนาเราได้เร็วขึ้นนะครับเพื่อนๆก็ อยากให้เพื่อนๆมีความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่อง อุณหภูมิแสงแดดหรือว่า อะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวข้องกับ อุณหภูมินะครับถ้าเพื่อนๆ เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ